สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย The Walking Dead part ที่ 3 กันเลยค่ะ หลังจากที่เรามาเจอพื้นที่อะไรอะ สุสานรถเก่านะคะ เราก็เห็นมี บ้านอยู่ที่หนึ่งหรือว่าเป็นแคมป์เก่านะคะ เราสามารถ ที่จะเข้าไปได้แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะเข้าทางไหนเนาะ ก็หายไปนานเลยนะคะสำหรับคีเนาะใช้เวลานิดนึงในการอัพคลิปเนาะไม่ว่ากันนะคะยังไงก็มาประตูมันล็อกอะ เฮ้ยเดี๋ยวดูข้างในก่อนว่ามีอะไร เฮ้ยมันต้องมีดีมันต้องมีทางเข้าได้ดูดิเจอของเยอะแยะเลยอ๋อมีช่อง
Might be able to get in through the hatch.
บางที เราอาจจะเข้าไปข้างในตรงนั้น นั่นน่ะดิทางเข้ามีอยู่แล้วใช่ปะ โอเค เรียบร้อยจะเข้ายังไงอะเราต้องหาทางเข้านะ ข้างบนก็ไปไม่ได้ด้วยเก็บไม่ทำอะไรเลยเหรอ เฮ้ยมีช่องด้วยอะไรอะนี่ช่องลมข้างบนก็มีเห็นปะเฮ้ยข้างล่างเข้าได้ โอเคให้เก็บเข้าไปดิ เก็บเอ้ย โดนไม่ได้นะคะคือมูฟไม่ได้ด้วยโอเคเราเข้าเองก็ได้วะ นี่เข้าได้แล้วคือพูดถึงแล้วซอมบี้คงไม่ฉลาดขนาดนั้นใช่ป่ะที่เกิดเข้ามาข้างในอะไรอย่างเงี้ย โอเคเปิดเข้าไปเลยนี่ ไม่แน่นะ <laughs> ถกไปข้างหน้าอาจจะเป็นเกมที่ซอมบี้โคตรฉลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เก็บมาดูนี่สิ
Gabe, come check this out.
เหมือนจะ เข้าไปข้างในแล้วมาเปิดประตูข้างนอกให้เก็บเข้ามานะคะ
Not the cleanest place.
ผมเห็นที่ดีกว่านี้
Oh, no muertos at least.
ก็ยังดีที่ไม่มีศพนะ ส่วนมากนะจะเป็นเจ้าของเป็นซอมบี้โดนกัดแล้วเดินออกมาอะไรเงี้ย ระวังตัวด้วย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าเผื่อเช่นจะเอาไปได้ด้วยน้ำกับน้ำมันแล้วก็ของกินอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีดิเช่นอาหารกระป๋องใช่ไหม นี่เราไปดูข้างใน เจอแล้วนะคะมีโค้กด้วยอุ้ยมีพุดดิ้งกับอาหารกระป๋องเป็นเห็ดหรืออะไรพวกนี้กินได้ตลอด
Are you kidding me?
คุณล้อเล่นผมเหรอ ดีนะของพวกนี้ยัง
Lucky for you,
ไม่หมดอายุ
we put enough preservatives in this stuff to last for centuries.
บริโภค ได้ถึงพันปีเลยอ่ะ อาหารพวกนี้อยู่
Oh, there's enough food in here to keep us going for a long time.
ได้นานเลยเป็นอาทิตย์ ส่วนมากก็มีแต่อาหารแห้งนะเช่นผักดองหรือสารกันบูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดทานมากก็อาจจะอันตรายได้ใช่ป่ะ เอาพุดดิ้งไปให้นะ พี่
Check it out.
ดูนี่สินี่มันพุดดิ้งจริงๆนะ
This is actual honest-to-God pudding.
จริงเหรอ
And
แล้ว ยังเท่านั้นไม่พอนะมีอาหารแล้วก็ยังมีที่นอนกับผ้าห่มด้วย
it's not just food. There's a mattress, there's blankets.
ที่นอนนั่นเป็นของคนอื่นผ้าห่มก็ด้วยเรา
Someone else's mattress.
ควรจะเอาน้ำมันแล้วไป
Someone else's blankets.
กัน
We need to just take our gas and get on the road.
เราไม่ไว้ใจอ่ะทำไงดีมีให้เลือกเอาไงดีเอาไงดี ไม่อยู่แล้วกันขอแนะนำนะ
Well, this place is kind of a dump.
ที่นี่ขยะ ทั้งนั้นอย่างที่พูดถึง
I mean, literally.
อย่าลืมว่า อาหารพวกนี้
And you forgot to mention super freaking weird.
ทำให้ป่วยรุนแรง ได้ถ้ากินพวกนี้เยอะ
It's a lot of food to leave in a place like this.
เพราะของที่เขาทิ้งไว้อ่ะ เธอน่าแค่คืนเดียวพวกเราพักกันที่นี่แล้ว
Come on, one night.
ทำอาหารกินกันอ่ะ
We bunk down, eat a real meal.
มันจะดีมากเลยอ่ะเปลี่ยนบ้างก็
Would be nice not to sleep in a van for a change.
ดีอ่ะเพราะนอนบนรถมาตลอด พวกซอมบี้
Please. The herd is coming, if it's not here already.
กำลังตาม มา ตอนมันมายังไม่ถึงเราควรจะไปจากที่
We should go and get ahead of it
นี่เท่าที่จะทำได้
before it's too late.
ไม่ ต้องห่วงเรามีรั้วที่แข็งแรงตอนนี้เราเจอที่นี่ทำไมเราไม่เพลิดเพลินกับมันล่ะ
The fence is reinforced. We'll be fine. We found this. Why can't we just enjoy it?
เฮวี่เราควรทำนะทำได้
Can we?
ไหม
We're gonna get what we came for and get out of here.
อยากนอน เหยียดขาบ้างอะ
Great.
น่านะมันไม่ใช่ เรื่องใหญ่อะ
Another shitty cramped night
คุณก็รู้อะเรามีอาวุธเรา
in our shitty cramped van.
ป้องกันตัวกันได้อะ
Hooray.
Come on. Let's at least grab the food.
โอเค เรามีให้เลือกนะไม่อยู่ดีกว่าเอาแต่ของที่จำเป็นไปแล้วกัน สุดยอดเราได้นอนทุเรศอีกคืนบนแล้วแต่ทุเรศเลย เอาเธออย่างน้อยก็มีของให้เอาไปด้วยนะคะ พูดถึงเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะจริงป่ะเพราะว่าเด็กๆจะสู้พวก walker ได้ ยาก
Thanks for that.
ขอบคุณมากนะที่เข้าข้างอะ
Backing me up and all.
รู้สึกยังไงกับการที่ไม่ได้เป็นคน
How does it feel to be the bad guy this time?
ใจดี
That must be a new sensation for you.
คงจะเป็นครั้งแรกของคุณสินะ ทำไงดีอะ แล้วก็ต้องนอนบนรถอีกคืน
Oh, boy, sleeping in the van again?
น่ะคุณติดหนี้ผมนะ
<laughs> All I'll say is you definitely owe me one.
<laughs> จริงเหรอ
Yeah, well,
คุณติด หนี้ฉัน 2 ครั้งต่าง
you owe me like a dozen, so
หากงั้นถอดเข้าถอดออกสิ
I'll just shave it off your tab.
บ้าจริง เฮ้ยเคทคุณ เข้ามาข้างในช่วยเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
Can you come help us with this?
คงไม่โกรธกันนะคะเราต้องไปจากที่นี่มันอันตรายเฮ้ยเรา
Hey,
แป๊บ
wait, but you...
นี่ได้ช็อกโกแลตด้วย คุณได้แก้ตัว
This way you can make up for being the bad guy.
ทำความดีแล้ว นะเหตุเพราะใจร้ายอ่ะรู้เปล่าขอบคุณ
Thanks.
มาก
Grab some gas. We need to head out soon.
เอาน้ำมันแล้วเดี๋ยวเราไปกัน คือเอาช็อกโกแลตให้ อะไรน่ะ ชื่ออะไรวะลืมแล้วอ่ะ <laughs> ได้น้ำมันแล้วไปกันดีกว่า อุ๊ย
What the fuck do you think you're doing with our gas?
นั่นแกทำอะไรกับน้ำมันของพวกฉัน ว้าว3-1เราต้องทำไงอะ ทีนี้
Go on, speak up!
เร็ววางลง เอาไงดีอะ เฮ้เฮ้เฮ้ระวังพวก
<sighs> I'm sorry, man. Look, it's just a can.
น้ำมันมัน ยังอยู่งั้นเอาคืนไป
We needed it really bad.
ฉันแค่เอานิดหน่อยอ่ะมัน
I
สายไปแล้ว
fucking knew it was more than just you out here.
แกไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมฉันเห็น
You ain't the loner type.
ฉันรู้ว่าแกยังมีใครอีก
I can tell.
เอาไงดีเขาบอกว่า มันเยอะไม่
I know you got people.
ได้อ่ะ เอาไงดีอ่ะเดี๋ยวมาคนเดียวแล้วกัน
No, I'm alone.
ฉันมาคนเดียวคนอื่นทิ้งฉันไปแล้วอ่ะ
Honestly, people just slow me down.
อ่าฮะคนเดียว
You just said we, you lying fuck. We! Fan out and look for the others.
รอแป๊บ พวกแกแยกกันไปหาพวกนั้น โลนี่อยู่กับฉัน
Lonnie, you're with me.
ชื่อไม่เข้ากับสีผิวเลยบอกว่ามาคนเดียวคงหวังว่าจะคงจะไม่เจอสองคนนั่นนะเด็กๆอ่ะ สองคนนั่นอะไรอ่ะพวกเด็กๆมีหลายคนเฮ้ยแก
Hey, you assholes in there!
พวกตูดที่อยู่ข้างในอ่ะ ฉันจับแกได้แล้ว
I got you more!
ทำไม อยากให้ลั่น
You don't want them getting shot, you best come out there careful with your hands up.
ไกออกมาซะดีๆ ช้าๆแล้ว ยกมือขึ้น
Go on, you first.
ไปแกไปก่อนเผื่อพวก
You get ambushed by your own people, that shit's gonna make my day.
มันจัดการ แก วันนี้ หวานหมูแน่ๆทำไงดีอะ
Open it real slowly.
เปิดช้าๆอย่าหลอกไอ้หนู
Don't fuck around with me, boy.
อย่าทำอะไรที่ พิรุธ
I'll shoot the ever-loving shit out of you.
แก คือมันไม่มีทางเลือกเปล่าวะ แสดงว่าเราต้องหา อุ๊ยเจอที่ซ่อนเขาซ่อนตัวแล้วโอ้ยโล่งอก เราไม่มีทางเลือกนะคะเราต้องเปิดประตูเข้ามา ไม่เห็นเงียบเลยใช่ไหม โอ้ย มันต้องดูนะคะว่ามีของกินอยู่ใช่ปะ เบื่อไอ้นี่มากอุ๊ย ปิดไม่ได้นะคะ
Looks like you and your friends had a real feast, huh?
ฉันว่า แล้วแกไม่ได้มาคนเดียวฉัน รู้นะ
You can't just take what you like.
ถ้าแกมา คนเดียวจริงแล้วทำไมของกินพวกนี้หมดเลยล่ะ
I don't roll over like that.
แกจะกินหมดอย่างที่แกทำไม่ได้
I ate all those.
หรอกนะ
Yeah, me.
ฉันกินมันเองอะ
You?
คนเดียวงั้นเหรอ
By yourself?
คนเดียวเนี่ยนะ
Yeah, what can I say?
ใช่แล้วจะพูดยัง ไงฉันมันคนตะกะ
I fucking love pudding.
แล้วก็ชอบพุดดิ้งด้วย
You got a real smart mouth.
แกดูเหมือนเป็นคนฉลาดมากนี่ ระวังปากด้วยนะที่พูดอะไรอ่ะ
You fucking watch what you say. Look, I
ระวังด้วยฉันเข้าใจโอเค
get it, all right? You're starving.
นายหิวมาก แล้วใครไม่หิวแล้ว
Who the fuck isn't?
ไง
At the end of your rope, thought you hit pay dirt.
ตอนจบแกถูกจับได้นั่นคือแก
Honest mistake.
กินทีเดียว5 อันเลยนะเข้าใจอย่างมาก
But I got this sneaky fucking feeling
บ้าไปแล้วนี่แน่ ฉัน รู้สึกว่าแกโกหกพูดปดเป็นขยะเลยละเราจะไม่ยอม
that you're full of shit. I ain't gonna let it be like the last time some assholes rolled on us.
ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาโกหกตบตาอีกครั้งแน่ ดูเหมือนว่าฉันจะไปเอา
Keep an eye on this dickhead. I want to grab some cuffs.
ที่มัดมือแป๊บหนึ่ง โอ้พระเจ้า
Just chill, okay?
เราหวังว่าคงหาเจ็คไม่เจอนะอยู่นิ่งๆโอเค
No need to make this any harder.
อย่าทำอะไรที่แย่ไปกว่านี้เฮ้ยพวกอย่าคิดมากเรามาคุยกันนายและฉันเราอธิบายได้ไม่
Your buddy's not thinking straight. So let's talk, okay? You and me, we can get this sorted out.
No, it's his call.
จำเป็นฉันเก็ตแล้ว ระวัง
Look, man,
ตัวให้ ดีๆ
this doesn't have to go.
ฉันคือบอสที่นี่ <coughs> เฮ้ย ใครวะนั่นน่ะ
The fuck was that noise? What you got hiding under there, boy?
จะให้ มันรู้ได้ไงอะไอ้บ้าเอ้ยนั่นมันเสียงอะไรอะแกซ่อนอะไรไว้ใต้นั้น เฮ้ย
If you know something, you better spill it.
ถ้าแกรู้พูดออกมาซะดีๆมันจะดีกว่า
You don't want me finding out for myself.
ถ้านายจะ ดู เองไม่ให้ฉันดู
Hey, if you're so curious, open it and find out.
ก็ดูแกดู เองดิวะ
No, really,
เปิดเองสิเปิดเลย
go ahead. Do it.
อะไรมีการไปท้าทายให้มันเปิดอีก
Fuck it.
โอเคเราได้ อุ้ยมันเห็นด้วย <gasps> นี่แน่เอาเลยต่อยเฮ้ยเฮ้ยแย่งปืนเอ้ยกด
Guys, get the fuck in here!
เฮ้ย แกทำอย่างนี้ได้ไงโอ้ยเฮ้ยกดเฮ้ยนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยเราได้ปืนแล้วนะอ้าวเฮ้ย พวกมาพอดี
Holy shit!
แกต้องรับผิดชอบ เฮ้ย พวกมันเยอะทำอะไรไม่ได้ถึงมีปืนก็เถอะ ป้าเอ้ย
You have to pay for what you've done here.
แกต้องรับ ผิดชอบที่แกทำไว้ เฮ้ยรอ ก่อนรอ
Wait, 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 don't you?
แป๊บอุ้ย โอ้ย โดนต่อยหน้าหงายดีงานนี้ก็ไปทำร้ายเพื่อนมันซะงั้น เฮ้ยเราตื่นแล้วนี่หว่า เหมือนเราจะโดนพาไปที่ไหนสักที่นะคะรู้สึกอยู่บนรถใช่ไหม ตื่นแล้ว อุ๊ยถูกมัดด้วย อันนี้ใครอ่ะ
Hey, my family, where are they?
เฮ้ยแล้วครอบครัวฉันอยู่ไหนอ่ะบอก มา
What did you do with my family?
พวกแกทำอะไรกับครอบครัวฉันอ่ะ ทำไงดีอะทำไงดีอะเดี๋ยว พูดกับมันไม่ได้
Please, man!
ขอร้องล่ะบอกสิ
Just do us both a favor and pretend you're still asleep.
ทำเพื่อเราสองคนเอาง่ายๆแกนอนต่อไปเลย ดีกว่า
I wouldn't start talking if I were you.
ฉันไม่อยาก กดดันตัว เองถ้าฉันเป็น
You're lucky we do things a certain way.
นายนะ
I'm already tempted to put a bullet in your brain for what you did to Lonnie back
แก ถือว่าโชค ดีแค่ไหนที่ ยังมีกฎของเราแต่ ฉันจะไม่ปล่อยให้แกทำถ้าฉันเป็นแก
then. We start talking, I'm gonna get angry.
ฉันคิด เสมอตอนที่แกทำกับโรนนี่ยิงสมองเขากระจาย
What happened to him was an accident.
ถ้าฉันต้องรีบพูดด้วยเรื่องนี้มันจะทำให้ฉัน
Yeah, right.
โมโหมัน
Keep talking, we might find ourselves in a similar accident.
ไม่จำเป็นต้องพูด ดีกับแก ตอนที่ เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุนะ
You get what I'm saying?
Please, you have to believe me.
ใช่คุณต้องเชื่อ ผม
We were just...
Not another word, or God help me, I'll put you to sleep myself.
ไม่มีคำ ตอบอีกแล้ว ทางที่ดีนายควรนอนต่อขอให้พระเจ้าช่วย
We still got a haul ahead of us, and I'm not about to listen to you.
เรายังต้องไป อีกยาวไกล
What the hell?
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
Stop!
stop หยุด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 เฮ้ยโอ้โห
Stop!
โอ้โห เฮ้ยรถพังดีงานนี้ บ้าเอ้ย เฮ้ยตายเปล่าไม่น่านะไม่เป็นไรนี่มีปืนด้วยเฮ้ยมัน เอาดีจะเหลือเหรอ เอ้ยมันต้องวิ่งหนีแน่เราจะฆ่ามันดีไหมอ่ะ เอ้ยเนี่ยไงว่าแล้วเชียวเฮ้ยอย่าหนีดิ
Hey!
เฮ้ย เราต้องทำไงดีไม่มันมีช็อตทีมนะคะแล้วก็ปล่อยเขาไป ปล่อยแล้วกันเราเป็นคนใจดีอะฮะฆ่าไม่ได้ของธรรมดานะ
<sighs>
ว่าเอ้ย อุ้ยใครอีกละงานนี้
Fuck.
บ้าเอ้ย
Yeah.
ดีมาก สุดยอด โอเค
All right.
That's good.
ดี มากมองไปข้างหน้า
Just keep looking forward.
ทำไงดีอะให้เขาช่วยดีกว่าไหมเพราะเราโดนมัดอยู่นะเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
Please.
ขอร้องฉันต้องการความช่วยเหลือนะ
I need help.
ดูเหมือนจะอย่างนั้นน่ะเหมือนกับเพื่อนนายอ่ะที่เพ่นไป
Well, that's obvious.
อ่ะ
The way your friend there ran off, I don't think he's likely to come back and save you.
ฉันไม่คิดว่า เพื่อนนายจะกลับมาช่วยนะ โอ้ยหนู ใครมันทีนะโอเค
Okay,
อย่าทำอะไรโง่ๆ
now don't do anything stupid.
เพราะว่า ฉันไม่ใช่คน
'Cause I'm not as nice as you.
ใจดีเหมือนนายและก็ไม่ลังเลก่อนด้วย
I won't hesitate.
สุดยอดเข้มมากเลยเธอยังเด็กเลยนะ โว้ ว
Whoa, wait, did you do that?
นี่เป็นฝีมือเธอเหรอกับต้นไม้อ่ะ
With the tree?
ฉันต้องการ
I was trying to stop the truck.
หยุดรถถังนี่ โอ้ยมันใหญ่ไปป่ะแต่ก็คงขับไปได้อยู่นะ
Shit.
ทำไงดีอ่ะอุ้ยมีแอปเปิลด้วยรถ เราควรจะถามดีไหมเธอต้องการรถไปทำอะไร
What do you need the truck for?
เธอต้องการรถนี้ไปทำอะไรอ่ะ
To drive.
เอาไว้ขับรอบ
Put your hands up.
ๆยกมือขึ้นแล้วหลับตา
Close your eyes.
Look,
ฟังนะ ฉันเป็นคนถูกกระทำ
I'm the victim here.
นะ
We're all victims.
เราทุกคนก็เหมือนกันนั่น
Oh, so it's okay for you to rob me.
ล่ะ เพราะเหตุนี้เธอต้องปล้นฉันด้วยเหรอ
This is payment for saving you.
นี่คือผล ตอบแทนของฉันหลังจากที่ฉันช่วยนาย เอานั่นช็อกโกแลตนะเอา
Hey, that's for my niece.
เฮ้ย นั่นสำหรับหลานฉันน่ะเขาชอบ
She loves chocolate more than anything.
ช็อกโกแลตมากอ่ะ มากกว่าอย่างอื่น เลยอ่ะ
I promised it to her.
ฉันสัญญากับเธอไว้อ่ะขอร้องล่ะ
Please.
อย่างน้อยเธอก็เข้าใจเรานะฮะ
Keep your eyes closed and count to 100 before you go.
ปิด ตาแล้วนับ 1 ถึง 100ก่อน ไปรอก่อน
Wait, just...
ครอบครัวฉันน่ะ
My family.
ฉัน ต้องกลับไปอ่ะ
I need to get back to them.
พวกเราถูกจู่โจมอ่ะและฉันก็ยังไม่รู้เลย
They were attacked and I don't...
อ่ะว่าฉันจะอยู่
Look, I just need to know where I am.
ที่ไหนอ่ะ
We were driving down the 522, and that's when we found the junkyard.
เราขับรถตามถนน 522แล้วก็มาถึงห้าง สินค้าที่ถูกเผาอ่ะ
They're still there.
หลังจากนั้นพวกเราก็
I need to get back to them.
หยุดที่สุสานรถเก่าอ่ะพวกเขายังอยู่ที่นั่นฉันต้อง กลับไปอ่ะ
I know where that is.
ฉันรู้ว่าที่ไหน
You said you were driving?
คุณบอกว่าคุณขับรถกันเห รอใช่เรามีรถของเรา
In our van, yeah.
เอง
I'll take you to the junkyard
ฉันส่งคุณแค่ สุสานเก่า
if you let me have your van.
แล้ว คุณให้รถฉันเป็นของแลกเปลี่ยน
I get you there in one piece,
ฉันส่งที่ นั่นแล้วก็จะไป
then I drive away.
เอาไงดีโอเคตกลง
Yeah, absolutely. You got a deal.
Good.
ดี
Let's go.
เดินไปเนี่ยนะ แล้วเด็กเล็กคนนั้นไปไหนอะที่มากับเธอ
This really necessary?
มัน จำเป็นด้วยเหรอที่
I don't know you, I don't trust you,
ต้องมัดมือเดินอะ ฉันไม่รู้จัก คุณไม่ไว้ใจคุณแล้วก็จะไม่ยอมเสี่ยงด้วย
and I'm not taking any chances. So it's safer for both of us if you're tied up.
มันดี ทั้งสองอย่าง ถ้าคุณถูกมัดไว้อะ เอาไงดีอะ ไม่พูดดีกว่า
Glad we understand each other.
ฉันดีใจที่เราเข้าใจกันดีฉันชื่อเฮวี่
The name's Javier, by the way. People
คนเรียกฉันว่า เฮ วี่
call me Javi.
เคลเมนไทน์
Clementine.
เอาไงดี
Well, it's nice to meet you, Clementine.
ยินดีที่รู้จัก
If you say so.
อย่างที่คุณคิดเลย เดินแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงอะเอาเป็นว่ามันคือการเริ่มต้นด้วยการที่เรารู้จักกับเพื่อนใหม่คนหนึ่งนะคะเซเมนทานนั่นเองสำหรับเธอแล้วเดินทางคนเดียวไปสู่ ความยุ่งยากนะความน่ากลัวนะตลอดทางตอนนี้เธอคงโตขึ้นแล้วเดี๋ยวซอมบี้ก็มาสิเชื่อเลย อุ้ยนั่นไงว่าแล้วนางสุดยอดมากนะคะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันน่ากลัวโอเคนะคะเดี๋ยวขอจบ part นี้ไปก่อนเจอกัน part หน้าค่ะขอบคุณที่รับชมเนาะอย่าลืมกดติดตามนะสวัสดีค่ะลาก่อนค่ะ
You're good at that.
ทำได้เยี่ยมเลยอ่ะโคฟินเลยนะเธอ สุดยอด
Look.